สวัสดีครับวันนี้น้าโอนะครับ มาเที่ยวบ้านน้องนะโมอีกแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เจอน้องนะโมน้องนะโมไม่อยู่ไปไหนไม่รู้นะครับ เจอแต่ตุ๊กตาโดเรมอนอยู่บ้านแค่ตัวเดียวทำยังไงถึงจะเจอน้องนะโมเนี่ย โอ้ใช่เศร้าจริงเลยงั้นเรา มาเสกน้องนะโมให้มาอยู่ตรงนี้ดีกว่า เห็นไหมมีภาพไหม ภาพพิเศษ
เสกโดราเอมอนเป็นน้องนะโมเนี่ยนะคะ
ต้องลองดูนี่นั่งเลยนะ นี่ โอเค ตึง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  โอเคนับ1 2 3เพียง
เฮ้ย
เอ๊
น้องนะโมโผล่มาจากไหนคะเนี่ย
สุดยอดเราสุดยอดเราป้าตีมือหน่อยตีมือหน่อย เอ๊ สุดยอดเลยสุดยอดเลยมองไม่เห็นแล้วลงมาข้างล่างมองหัวขาด โอเคน้องโมเก่งมากเลย วันนี้นะครับน้าโอแล้วก็น้องนโมขอลาไปก่อนนะทางนู้นทางนู้นทางนู้นโอเควันหลังใครอยากดูเราเล่นมายากลอีกก็กดติดตามเราเนาะน้าโอเนาะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย